สวัสดีครับผม Tle Fantasy นะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Portal Knights นะครับก็หายไปนานเลยนะครับเกมนี้ <laughs> ไม่ได้เล่นก็โหเป็นเดือนเลยนะครับเออ ก็จะกลับมาเล่นดูบ้างนะครับเออก็ไม่ได้เล่นนานนะก็คิดถึงนะ โอเคผมก็เมื่อก่อนเนี่ยชอบเล่นมากเลยนะครับเกมนี้ในโทรศัพท์เนี่ย โอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นจากต่อจาก part ที่แล้วนะผมก็ได้เข้ามาเล่นไปวันหนึ่งนะครับก็มาที่เมืองอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกด like แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเออถ้ากดแล้วก็ขอบคุณมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปหาดูแถวๆนี้ก่อนนะครับผมก็เพิ่งหาชิ้นส่วนประตูได้แล้วก็เพิ่งมาที่นี่เลยนะครับ
Shanfangato, Noreni, Focalo, Atsakana.
แล้ว แล้วแท่งเหล็กที่ข้าขอล่ะ เหลือค่ะอ๋อ ผมไป ยอมรับภารกิจมันนะครับ ต้องไปหาแท่งเหล็กให้มันนะ <laughs> ผมก็ยังไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรหรือเปล่า
Hello.
ว่าไง
Number way, Kairo Yari.
นักผจญภัยสินะ คนเร่ร่อนอย่างพวกเราก็พอจะมีความรู้เรื่องการเดินทางอยู่บ้าง พวกเราไม่เคยหลงเฮ้ยพวกเราไม่เคยลงหลักปักฐานที่ไหนเลย หลังจากเกิดการแตกสลายครั้งใหญ่ ซึ่งข้าก็คิดว่านี่เป็นหนทางที่ดีกว่าสำหรับเรา เออ เหมือนว่ามันจะ
Hello.
บอกให้เราลงไปหรือเปล่า <laughs> โอ้โห ลงมาทีก็เสียงนี่เสียงลมขึ้นมาเลยนะ หลอนมาก อุ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห ตกกระจายหมดเลยนะ อืม ลงมาแล้วมาเจอแบบ อืม จัมป์สแกร์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปฝั่งนี้ก่อนครับ เออ ข้างหน้านี้จะมีอีกไหม โอเค ไม่มีนะ ฮ่าเสียง เสียงเท้าหรือเปล่า นี่ เก็บไปครับ ทุกไข่เนี่ยมีของเลยนะครับ เออ เงินนี่ก็สามารถเอาไว้ซื้อของได้ แล้วก็ควรเก็บไปนะครับ นี่ เออ เก็บให้หมด ปึ๊บปึ๊บ ขวาร้ายซ้ายดี ไปซ้ายก่อนเลยแล้วกัน โอ้โอ้โอ้ ผมว่าขวาร้ายซ้ายไม่ดีแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ย ข้างล่าง ข้างล่างเป็นอะไรครับ น่าจะเป็นกล่องแน่เลย ฮึบ หวังว่าไม่มี ไม่มี monster นะ เปิดไปเลย โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย เออ เหมือนว่า มันเป็นอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยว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  ผมควรทิ้งอะไรไปดี เออ อะไรที่มันไม่ได้ใช้บ้างวะ <laughs> อันนี้แล้วกัน แร่เหล็กครับ เออ ไอ้นี่ผมต้องการ ใช่ใช่ ผมต้องเอาไปให้ไอ้คนข้างบน แล้วก็คัมภีร์สายฟ้านี่ผมเอาอะไรทิ้งไปดีขวานแล้วกัน โอเค เก็บไปเลย เฮ้ย ทำไมมันมีแสงออกมา เฮ้ย อย่าบอกนะมันเป็นขวานแบบอันนั้นอะ เออ ผมควรทิ้งไปดีหรือเปล่า <laughs> เออ แป๊บหนึ่งนะครับ บล็อกนี่ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าจะได้ใช้หรอก เออ บล็อก บล็อก บล็อกต้องใช้ครับ ไม่ใช้ไม่ได้ เออ แป๊บหนึ่งนะ อันที่หกนี่ผมว่าไม่น่าจะได้ใช้ครับ มันคืออะไร อุ้ย อ๋อ เป็นระเบิดแบบปักครับท่านผู้ชม ผมนึกว่าเป็นเทียน นี่ มันต้องใช้บล็อกด้วยครับ เราต้องกลับขึ้นไปข้างบนนี่ว่า เออ ลืมเลย อ้าว เออ ประตูก็อยู่ตรงนี้นี่ว่า <laughs> ไม่ได้มอง ไม่ได้มอง นึกว่าอยู่ข้างบนนู้น อุ้ย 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 เฮ้ย เปิดประตูดิ อย่าพึ่ง ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพี่ โอ้ย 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 เกือบตาย <laughs> โอเค ถือคาถาไว้ก่อน เพื่อเพิ่มความสว่าง โอเค ข้างล่างนี้มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย มันมืดมาก ดีนะ คาถาเราเนี่ยเป็นของธาตุไฟครับ มันก็เลยส่องแสง ให้กับเรา หวังว่าจะไม่มีอีกนะ เออ มันมีแจกันให้เราค้นไหม ไม่มี โอเค โอ้โห เต็มเลยข้างล่าง กดเปิดไปเลยครับ ฟิง นี่ เรียบร้อยได้แล้วของครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บพวกนี้ไปก่อนครับ นี่ เก็บไป มันได้เลเวลด้วยนะครับ เลเวลนี่ก็เอาไว้อัพตัวละครด้วยนะ เออ มันจะมี skill ที่แบบสมมุติเลเวลเลื่อนเนี่ย แล้วก็อัพ skill ตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เออ มันอยู่อันไหนฟะ มันอยู่อันไหน อันนี้ นี่ครับ ผมไม่อยู่ศูนย์ <laughs> นี่ครับ ผมก็อัพไปตามนี้เลยนะครับ เก็บไป หมดยัง หมดแล้วแหละ เออ แล้วผมจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ผมขึ้นไม่ได้ เอ้า สวยแล้ว อ๋อ ผมต้องวาร์ปกลับใช่ไหมเนี่ย เออ นี่ครับ ดีนะมันวาร์ปกลับได้ ถ้าวาร์ปกลับไม่ได้นี่ซวยเลยครับ ทางขึ้นอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย ฮึบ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  เดี๋ยว ตรงนี้มีกล่องครับ อุ้ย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  อ้าว ร่วงมาใต้น้ำเฉยเลย เดี๋ยวขึ้นยังไงเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห เลือดจะหมดแล้วครับ แป๊บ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  ทำลายบล็อกก่อนครับ ฮึบ โอเค หก หก เอ้ย หก ไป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  ผมว่าข้างในมันมีอีกครับ มันมีอยู่ฝั่งขวาที่เราไม่ได้พ้น เอ้ย ไม่ได้ค้น เออ เดี๋ยวเราจะลงไปอีกทีนึงนะครับ นี่ คือฝั่ง โอ้โห รอดักเลยนะ มา มาดิ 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 ชุบ โจ ชุบ โจ แตกไปดิ โอเค เออ ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ <laughs> เฮ้ย โอ้โห มีแอบครับ มีแอบ นี่ มีแอบ มีแอบ โดดไป เฮ้ย นี่มันใบอะไรวะเนี่ย ใบมันคุ้นๆตานะครับเนี่ย มันน่าจะเอาไว้ทำอะไรได้แน่เลย ผมว่านะ ผมต้องเก็บไปซะแล้ว <laughs> อะไรเนี่ย ลูกอเมริกันฟุตบอล ทิ้งไป ใบปาล์ม เออ มันไม่ใช่ใบอันนั้นนะ <laughs> อย่าไปคิดไปไกลกันนะ มันไม่ใช่ใบอันนั้น มันคือใบปาล์มครับท่านผู้ชม โอเค ผมต้องวาร์ปขึ้นไปแกะ โอเค อ๋ออ๋อ วาร์ปตรงนี้ โอเค แล้วเราก็ต้องไป หา คนที่จะเอาแท่งเหล็กครับ
Shanfandato Noreni Fukalo Atsakana.
แท่งเหล็กเหรอ
Kawa.
เกาหัวผมได้ยินเกาหัว <laughs> เออมันต้องคราฟยังไงอะ คือผมคราฟไม่เป็นครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องใช้โต๊ะช่างด้วยเหรอ แป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่ผมมีโต๊ะช่างอยู่ นี่ตั้งไปเลยชึบ เออผมว่ามันต้องมีสิเตาหลอม นี่ไงเตาเผา หินสิบกับไม้สามครับ ตัดเลย นี่ดีนะเราไม่ทิ้งขวานไป โอเคเดี๋ยวเราทิ้งกระดูกไปนะครับ กระดูกกระดูก อยู่นี่ ทิ้งไปโอเคได้ไม้สามพอดีเลยครับ แล้วก็ หินสิบเลยเหรอ โอ้โหอีกนานเลย <laughs> เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ ขุดหินเสร็จเลยแล้วกันนะ <laughs> มันจะได้ไม่เสียเวลาครับเออโอเคไป โอเคผมก็ได้ ฟาร์มบล็อกหินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ warp กลับไปเลยนะครับ นี่ ไปเลย ออกเดินทาง โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ warp กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วผมก็จะไป craft เตากันเลยนะครับ เพื่อมาหลอมแร่ เฮ้ยเออเพื่อมาหลอมแร่แร่นั่นแหละถูกละ แล้วก็จะเอาแร่ให้คนคนนี้ไปนะครับ ไหน นี่ครับประดิษฐ์ไปเลย โอเคเสร็จแล้ว เลขสามครับแล้วเราก็มาตั้ง ตรงนี้ไป แร่หลอมแร่ผมต้องการหลอมแร่ครับ แล้วแร่เหล็กมันหลอมไม่ได้เหรอ ต้องใช้ถ่านครับ ผมมีแร่เหล็กอยู่ครับ ถ้าผมจะหลอมแร่เหล็กต้องทำไงอ่ะ เอ้า อ้าวเดี๋ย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 ว ผมงงครับ ถ้าผมจะหลอมแร่เหล็กผมต้องทำไง โอ้โห ผมทิ้งหินบะซอไว้หมดเลย จบแล้วครับท่านผู้ชม เอ้า หลอมไม่ได้ครับท่านผู้ชม <laughs> อะไรก่อนวะ โต๊ะคลาสสิก อันนี้คืออะไร ใช้ไปเลยแล้วกัน น่าจะเป็นสูตรครับ เดี๋ยวผมหลอมแร่ไม่ได้อะ เอ้า เออ อะไรของมันวะ ผมก็มีแร่เหล็กอยู่นะครับ แต่มันไม่ขึ้นว่าให้เราเนี่ยต้องคราฟแร่เหล็ก หรือว่าผมต้องอัพวะ <laughs> เดี๋ยวผมว่า <laughs> ต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับ คือผมต้องไปฟาร์มหินแล้วก็มาอัพ น่าจะต้องอัพแหละ ผมว่านะ มันหลอมแร่เหล็กไม่ได้ครับ มันหลอมได้แค่แร่ทองแดง เออ โอเคนะครับ สำหรับ part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เออ ไว้เจอกัน part หน้านะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย